สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มพาเพื่อนๆมาชม ดอกระฆังน้อยสีเหลืองทองนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะสวยงามมาก อันอันนี้เป็นของเพื่อนบ้านนะจ๊ะ เขาปลูกไว้ทำรั้วนะจ๊ะ ในช่วงนี้เขาออกดอกสวยงามมาก และเมื่อสองสามวันที่แล้ว ส้มก็ได้ไปตลาดนัดแล้วก็เห็นเขาขายอยู่ก็เลยซื้อมาหนึ่งต้นจ้า ก็เลยจะมาลองปลูกดู ก็ชื่นชมของชาวบ้านมานานมากแล้ว งวดนี้ก็เลยจะปลูกจ้ะ ก็ในช่วงที่เขายังไม่มีใบช่วงนี้ ดอกของเขาก็สวยงามแบบนี้ละจ้ะ สวยงามไม่มีที่ติ พอดอกของเขาร่วงโรยลงไปก็จะเป็นใบของเขาก็จะออกมาเป็นสีเขียวสวยงามจ้า นี่แหละจ้ะ ก็ชอบมาก เป็น เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายแล้วก็ตายยากจ้ะหิมะก็ไม่ให้เขาก็ไม่ทำให้เขาตายได้นะจ๊ะ ก็ยังสวยเหมือนเดิมจ้า เนี่ยจ้ะ ไม่ว่าจะกี่ปีก็ตัดเอา ตัดก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะ ไปเลยจ้ะเพื่อนๆไปชมของส้มกันเลยจ้า แล้วก็จะโชว์การปลูกเข้าด้วยจ้ะว่าเป็นยังไง ก็จะแล้วก็จะให้เพื่อนๆได้ชมกันจ้า นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ ส้มก็จะซื้อไปปลูกจ้ะ ต้นหนึ่งก็แปดปอนด์ห้าสิบ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทจ้ะ เดี๋ยวไปชมข้างหน้ากันเลยจ้า ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ก็มีราคาบอกอยู่จ้ะ เนี่ยจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวส้มจะเอาหนึ่งกระถางจ้า ดอกไม้สีเหลืองทองนะจ๊ะ ดอกระฆังน้อยสีเหลืองทองซื้อมาปลูกจ้ะ ต้นละแปดปอนด์ห้าสิบ แปดปอนด์ห้าสิบก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาทจ้ะ เนี่ยจ้ะ ต้นนี้ห้าร้อยกว่าบาท นี่เป็นครั้งแรกของส้มที่จะซื้อนะจ๊ะ ที่ที่ซื้อมาปลูกนะจ๊ะ เมื่อก่อนนี้ก็ไปดูของชาวบ้านเขา วันนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อเลยจ้ะเพื่อนๆ ห้าร้อยกว่าบาท เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมาปลูกแถวตรงนี้นะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวจะขุดดิน เดี๋ยวไปตามไปตามพี่รอนมาถือกล้อง แล้วก็จะมามาปลูกกันเลยจ้า
อื่นก็ขุดก่อนนะจ๊ะ
ก็ได้พี่รอนมาถือกล้องให้แล้วนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะส้มก็ ขุดขุดแบบนี้
ไปเลยจ้ะ
ส้มต้องใช้เสียงพากเอานะจ๊ะก็ เออไม่ได้พูด พอดีไม่ได้เอาไมโครโฟนไปด้วยจ้ะก็เลยไม่ได้คูพูด
เลย
ก็เลยมาพากเอาทีหลัง แบบนี้จ้ะ ก็คือขุดลงไปก็ขุดง่ายอยู่จ้ะเพราะว่าส้มเคย ขุดมาแล้วจะปลูกผักนะจ๊ะ แต่ก็จะปลูกต้นไม้ ชนิดนี้ไว้ตรงนี้นะจ๊ะจะได้ มองเห็นจากหน้าต่าง สวยๆนะจ๊ะ ก็ดึงออกมาโอ้รากของเขาเยอะแยะเลยจ้ะเพื่อนๆ
อืม รากของเขาก็เยอะอยู่จ้ะ
ดูสิจ๊ะ
รากเยอะเลย
อืม ก็ได้แต่หวังว่า เขาจะเติบโตเร็วๆแล้วก็มีดอกเยอะๆปีหน้านะจ๊ะ ก็ได้แต่หวังแบบนั้นอุ้ย เจอรากไม้ เจอรากไม้จ้ะเพื่อนๆ <laughs> ก็เลยเออเอาลง อุ้ย สีสันสุดยอดเลยจ้ะ ดอกสวยมาก ต้นละแปดปอนด์ห้าสิบ ก็ไม่แพงเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ กำลังดีจ้ะ สวยๆแบบนี้ ที่บ้านหลังเก่าส้มก็มีจ้ะมา เอามาปลูกอยู่ไม่ได้ซื้อนะจ๊ะพ่อสามี ให้มาจ้ะพ่อสามบอกว่าชอบชอบต้นไม้ต้นนี้มากพ่อสามีก็เลยตัด ปักชำกิ่งให้นะจ๊ะ แต่พ่อสามีจากไปก็เลยไม่มีใครมาปักชำให้จ้า ปลูกเสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆส้มก็ขอขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณล่วงหน้าจ้า แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบายรักทุกๆท่านนะจ๊ะ